คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ต้องนี่เลย OverTopup ฮะ ร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมาย แอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม เอฟ ซี Point ในราคาสุดคุ้ม หากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม และตอนนี้ทาง OverTopup ได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีมีรางวัลมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทหากคุณผู้ชมสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผม โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับผมมา SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับเกม FC 24 ในโหมด Manager ทีม Arsenal part ที่ สอง แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมมาเชิญกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยนะครับผมและขอคนละหนึ่ง Subscribe ครับพาช่องผมไปถึง สองหมื่น Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย แล้วนะครับผมอีกประมาณ แปดร้อย กว่า sub เท่านั้นเองนะครับผมยังไงก็คุณผู้ชมครับช่วยกันกดให้ผมด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยครับผม part นี้จะมีนักเตะเข้ามาประมาณสามคนนะครับผมที่ผมคัดเลือกมาบอกเลยว่าระดับเถื่อนๆทั้งนั้นนะครับผมเอาให้สมกับงบที่เออทีมให้มาหน่อยนะครับผมห้าร้อยล้านเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชมนี่คือสามนักเตะที่ผมจะนำเข้ามานะครับคุณผู้ชมนะมีเลวานดอฟสกี้ครับผมดีโรเรนโซนะครับผมแบ็คของนาโปลีเนาะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมนะครับผมที่ตอนนี้อยู่เรอัลมาดริดนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะดึงมาได้หรือเปล่าเพราะว่าน่าจะเพิ่งย้ายไปอะเดี๋ยวลองกดดูถ้าไม่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปหาตัวอื่นกันนะครับแต่เดี๋ยวคนแรกนะครับผมแน่นอนครับที่ผมเลือกจะดึงเลวานมาถึงจะอายุเยอะแล้วแต่เพราะว่าเลวานนี่ stat สูงมากๆนะครับผมแล้วก็มงดีจ่ายบอลได้แล้วก็ยิงคมนะครับผมก็คือครบเครื่องนั่นเองนะครับผมถึงจะอายุสามสิบสี่แล้วแต่ยังไงก็ผมมองว่าผมก็คงเล่นแค่หนึ่งซีซั่นนะครับผมคือจะพาอาร์เซนอลเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้ในหนึ่งซีซั่นนะครับก็เลยคิดว่าเลวานดอฟสกี้นี่แหละน่าจะเขาเรียกว่าตอบโจทย์กองหน้าของผมนะครับผมยังไงบอลถึงเท้าก็ตุ้มก็มีโอกาสหายแน่นอนครับเลวานดอฟสกี้นะครับผมตอนนี้ฮะ Market Value อยู่ที่ห้าสิบแปดล้านนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับเราอาจจะดิวมันอาจจะจบอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านได้นะครับผมเดี๋ยวเราลองไปค่อยๆเจรจาดูแล้วกันนะครับมาเลวานตอนนี้ครับผม Market ประมาณห้าสิบแปดล้านนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูที่ราคาเออ หกสิบแปดล้านก่อนแล้วกันอ่าดูว่าได้ไหมครับเขาขออยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสามล้านนะครับคุณผู้ชมงั้นผมขอที่เหมือนเดิมครับผม ลองดูที่หกสิบเก้าล้านนะดึงให้ต่ำที่สุดครับผมจังหวะนี้หกสิบเก้าได้ไหม โอเคเขาบอกได้เออนี่แหละ แม่มาขอเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามต้องดึงให้ต่ำเข้าไว้ก่อนครับมาครับคุณผู้ชมและเรามาคุยกันเรื่องค่าเหนื่อยของเลวานดอฟสกี้เลยครับ นี่ฮะท่านเซอร์บอกว่ารักทีมจัดครับผมใส่เสื้อที่มีตราอาร์เซนอลมาด้วย เลวานดอฟสกี้นะครับผมผมจะให้เขาเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับ important แต่เลวานบอกว่าระดับโลกอย่างผมขอเป็นตัวจริงได้ไหมโอเคได้ครับรู้อยู่แล้วล่ะแล้วก็สัญญานี่ผมมองว่าสักสามปีน่าจะได้ครับแล้วก็ไม่ใส่ชาติสิ่งสัญญานะครับผมได้เลยครับ เลวานนะครับผมขอค่าเหนื่อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็ signing bonus อยู่ที่สองล้านสี่นะครับผมแล้วก็ได้ลงเล่นสิบห้าเกมโบนัสอยู่ที่สามล้านแปดนะครับเออโอเคพอนี้ผมให้ได้ฮะลดลงมาค่าเหนื่อยลดลงมาตั้งเยอะนะครับผมโอเคจัดไปเลวานนายเป็นกองหน้าตัวโหดของทีมอยู่แล้วผมจัดไป มายินดีต้อนรับสู่ทีมของผมเลวานดอฟสกี้ครับโอ้โหบอกเลยครับกองหน้าตัวจริงเลวานนะตัวสำรองเป็นเชซุสโคตรเถื่อนบอกเลย และคนต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมแบ็คขวาอย่างจิโอวานนี่ดิโรเลนโซนะครับผมเราสามารถซื้อเขาได้ในราคาประมาณอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดสาม ล้านนะครับผมราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเจรจากันดีกว่าครับผมมาครับคุณผู้ชมเราสามารถซื้อได้ในราคาห้าสิบหกล้านใช่ไหมงั้นเดี๋ยวผมขอสัก ห้าสิบ สองล้านก่อนแล้วกันอ่ะลองดูครับผมว่าได้ไหมเอาแล้วครับผมฝั่งตรงข้ามนะครับผมขอยูเรียนทิมเบอร์นะครับผมบวกอีกสามสิบเจ็ดล้านไม่ได้ครับผมทิมเบอร์นี่เราต้องใช้ครับผมไม่ได้จริงๆครับแล้วก็ใส่ไปราคาเดิมเลยครับผม ห้าสิบสองล้านครับเขาบอกว่าขออยู่ที่เจ็ดสิบล้านครับ แต่ว่าราคาจริงๆที่เราจะซื้อได้นี่มันประมาณห้าสิบหกล้านเองนะครับผมอ่างั้นผมลองดูที่ห้าสิบแปดล้านแล้วกันดูว่าได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับงั้นขอห้าสิบแปดล้านแล้วกันโอเคไหม โอเคเขาบอกได้ครับเอาได้เฉยเลยอะไรวะ แล้วมึงดึงขึ้นไปเจ็ดสิบล้านหาพระแสงอะไรวะเนี่ยโอ้โหแม่งหลอกกู มาครับคุณผู้ชมเรามาอยู่กันในเรื่องค่าเหนื่อยเลยนะครับผมเราจะให้เขาเป็นนักเตะคนสำคัญนะครับผม important ครับแต่เขาแน่นอนนะผมระดับโลกอีกแล้วขอเป็นตัวจริงอีกแล้วครับโอเคได้ตัวจริงก็ตัวจริงวะแล้วก็สัญญาผมว่าน่าจะให้สักสี่ปีครับผมได้อยู่ยาวๆแล้วก็ไม่ใส่ค่าสัญญาครับได้เลยค่าเหนื่อยตอนนี้อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน แล้วครับงั้นผมจะให้ที่ เก้าหมื่น แล้วกันแล้วก็ signing bonus ครับอยู่ที่ หนึ่งล้านโอเคไหมนี่ฮะอิ่มๆไปเขาบอกว่าขอที่ หนึ่งแสนสอง หมื่น นะครับผมค่าเหนื่อย signing bonus อยู่ที่ล้านสองแล้วก็ clean sheet ยี่สิบนัดได้อีกสี่ล้านสี่นะครับเฮ้ยอันนี้ผมว่าผมน่าจะให้ได้ไม่ยากนะครับแต่ขอเคาน์เตอร์หน่อยแล้วกันครับ ผมจะขอค่าเหนื่อยเขาอยู่ที่ หนึ่งแสน แล้วก็ signing bonus อยู่ที่หนึ่งล้านโอเคไหม เขาบอกว่ายังไงก็ขอที่แสนสองนะครับผมจะต้องจ่ายค่าคอนโดด้วยฮะโอเคได้ได้ได้ห้าแสนแสนสองก็แสนสองวะ แล้วก็ clean sheet เหลือสิบห้านัดนะครับโอเคจัดไปเพราะว่า clean sheet สิบห้านัดนี่โอกาสที่จะ clean sheet นี่น้อยมากๆครับผมแม่งโคตรยากอะบอกเลยโดนยิงแม่งทุกเกมโอเคจัดไปแสนสองก็แสนสองวะ และคนสุดท้ายนะครับผมกองกลางที่เราจะนำเข้ามานั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะครับผมตอนนี้ฟอร์มดีกับเรอัลมาดริดอย่างสุดยอดเลยนะครับไปพร้อมแล้วเราก็ไปดึงกันเลยดีกว่านะครับผมเราสามารถซื้อเขาได้ในราคาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านนะครับผมแล้วก็ราคาตลาดที่หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเดี๋ยวเราไปค่อยๆดึงกันไปครับผมว่าเราจะสามารถซื้อจูดเบลลิงแฮมได้ในราคาเท่าไหร่ไปครับมาครับคุณผู้ชมอันเชลติก็มาเจรจากับเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับราคาแรกเลยนะครับผมที่เราจะยื่นไปนะครับก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบสองล้านแล้วกันอ่ะลองดูราคานี้ก่อน นี่ฮะน่าจะเป็นตัวราคาแพงที่สุดที่เราจะซื้อมาในซีซั่นนี้นะครับผมจูดเบลลิงแฮมเขาขอหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านนะครับผม โอ้โหหนักว่ะ งั้นผมขอหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านเก้าแสนแล้วกันครับค่อยๆขึ้นไปได้ไหมแล้วก็ใส่ sell on clause ไป สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย โอเคไหม เขาบอกว่าโอ้โหไม่ได้จริงๆครับ ถูกเกินไปครับผมสำหรับจูดเบลลิงแฮม โอ้โหเอาละครับผมเจรจาล่มครับผมครั้งแรกครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาจัดนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่กันดีกว่านะครับกาเบรียลเชซุสนี่ตอนนี้ก็เป็นสำรองก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ เอ็น เค ที ครับผมไปเลยครับผมจังหวะนี้ครับเพราะว่าเรามีเลวานดอฟสกี้มาแล้วนะครับผมแล้วก็ดีลอเรนโซครับผมตอนนี้เราจะเอามาแทนทางด้านของทูเมียสึก่อนแล้วก็ขึ้นมาแทนทางด้านของเบนไวท์นะครับโอ้โหตอนนี้ทีมเราก็ถือว่าแน่นขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับผมเหลือแต่ตำแหน่งกองกลางที่จะมาแทนไคฮาแวตนะครับผมตอนนี้นี่บอกเลยว่าเรายังไม่ยอมแพ้นะครับผมสำหรับทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะครับเดี๋ยวรอให้การเจรจานี่กลับมาซื้อได้อีกครั้งก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อหรือถ้าคุณผู้ชมอยากเห็นกองกลางคนไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับหรือมีตำแหน่งไหนที่อยากให้ผมเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมและทางด้านของมาโม่นะครับผมมายืมตัวคาวเฮนไปในหนึ่งปีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะ accept ไปนะครับผมคาวตัวนี้นี่เราน่าจะยังไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับโอเคได้เลยให้นายยืมตัวไปก่อนแล้วกันนักเตะพวกนี้นะครับผมอันนี้ผมนี่ยกเลิกไปหมดแล้วนะครับผมไม่ขายทั้งนั้นครับพวกนี้เราต้องเก็บไว้ใช้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมและเกมในวันนี้เราก็จะมาเจอกับบาร์เซโลนาครับไปครับพร้อมแล้วก็ไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ Pre-Match Report นะครับผมบาร์เซโลนามาในแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับกองหน้าเป็นเจาเฟลิกปีกขวาลาฟินยาปีกซ้ายเป็นฟลังตอเรสครับกองกลางเดยองกุโดกันโรมิอูครับผมกองหลังนี่คริสเตนเซ่นจับคู่กับมาร์ติเนสแบ็คขวาเจาคาเซโลแบ็คซ้ายเป็นมาร์กอสอลอนโซและโกครับผมแทสเตเกนนะครับก็เกมที่แล้วก็เพิ่งชนะมาด้วยนะครับผมถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับมาในแผนติกิตะกะนะครับผม key attack ก็จะมาเป็นเจ้าคาเซโลกับลาฟินยานะครับสองคนที่จะช่วยกันพาบอลขึ้นมาบุกนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับนักเตะของเราจะมีเปลี่ยนหนึ่งตำแหน่งนะครับผมจะเอาลาย่าพักนะครับและเอาแรมสเดลลงนะครับผมเพื่อจะมาวัดกันว่าใครเหนียวกว่ากันนะครับผมไปครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครับคุณผู้ชมเลวานนี่ไม่ทันไรฮะก็ต้องเจอทีมเก่าซะแล้วนะครับเพิ่งผ่านมาประมาณสองวันเองมั้งน่ะ ไปครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ อ่าสนิทกันละสนิทกันละซื้อตัวกันก็สนิทกันละ ฮาแวร์ตจังหวะนี้ไหลมาต่อบอลมาที่กาเบรียลมาตินลี่แล้วม้วนมาต่อจากนี้ครับแล้วบอลมาต่อที่ไคฮาแวร์ตครับและฮาแวร์ตจังหวะนี้เอาไงครับผมตบมาต่อบอลมาที่เลวานดอฟสกี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับผมนาทีที่สองเท่านั้นเองเลวานยิงได้แล้วครับโอ้โหเท้าขวาด้วยเลวานโคตรโหด เอาว่ะ นี่ครับผมบอลจากนี้ใครฮาแวร์ตครับผมพาขึ้นมาแล้วดูครับตบมาต่อจากนี้เลวานรออยู่แล้วก็โอ้โหซัดขวาลูกนี้เต็มข้อครับ โอ้โหแล้วฮาแวร์ตฟอร์มดีจัด และบอลคืนไหลมาก่อนบอลมาให้ที่ทางของมาเตลเดกาดครับตบมาต่อจากนี้มาที่ฮาแวร์ตแล้วฮาแวร์ตจะแทงมาต่อมาที่มาร์ติเนลลี่โอ้โหไม่ได้ ต่อมาให้ที่หน้าของซินเชนโก้ครับและซินเชนโก้จากนี้พาสปินมาก่อนเลยครับแล้วก็ต่อบอลมาจากนี้มาที่ไคฮาแวร์ตและจากนี้ช่องโอ้โหเลวันดอฟสกี้มาอีกแล้วเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โหคนเดียวสองประตูโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกโหดชิบหายเลวาน เดือดเดือดเดือดอาร์เตต้าที่ทำทีมไม่ดีอยู่แล้วนะครับผมและท่านเซอร์มาต่อแบบนี้ก็โหดแน่นอนบอกเลย แล้วบอลมาที่แฟรงกี้เดยองอีกทีครับแล้วแทงมาต่อเจ้านี้โอ้โหเดยองจ่ายบอลสวยมากและบอลมาต่อเจ้านี้และเข้ากลางมาอีกทีและเจ้านี้ยิงลูกนี้โอ้โห กูโดกันสามเหลี่ยมเลย โอ้ยโหดเกิน คือนักเตะพวกนี้แม่งโหดจัดเลยอ่ะ โอ้นี่ครับดูครับบอลจังหวะนี้ไหลมาถึงที่กูโดกันครับกาเบรียลบอกกูมากันแล้วไม่ทันจริงๆครับโอ้โหแล้วเข้าสามเหลี่ยมเลย และลาฟินยาบอกกูขอสปรินนะจังหวะนี้และบอลมาที่เจ้าคาเซโลคืนมาต่อจังหวะนี้และมาที่เจ้าเฟลิกซ์และมาจังหวะนี้ไดยองยิงโอ้โหสองสองโอ้โหแม่งเอ้ยปัญหาของเราคือผมไม่กล้าเข้าในกรอบเขตโทษเพราะกลัวทำฟาวล์อ่ะ โอ้นี่ครับเขาเล่นกันเร็วมากเลยครับที่กิตกะของหน้าของบาร์เซโลนาครับ โอ้โห แล้วบอลเจ้านี้เอาไงครับเนี่ยโดนแล้วล่ะโอ้โหเรียบร้อยครับผมเย็ดเค บอลอัลติเมทโหดชิบหายเลย โอ้โห
Well, as you can see, he hits this with so much power.
โอ้ นี่ครับบอล จังหวะนี้ดูครับ ผมฟาร์รานตอเรสหลบมาได้ครับ
Look at the follow-through.
อู้แล้วยิงแบบนี้ฮะเซฟไม่ได้เว้ย
So athletic. That's a dynamic strike.
โอ้โหเหลือเชื่อ แล้วบอลมาที่ลาฟินยาจังหวะนี้ตัดได้อยู่โอเคบอลมาให้ที่บูโยซาก้าครับต่อที่โรเรนโซกราเบียลดีแคนไรท์ครับและจังหวะนี้ชิปหายแล้วครับผมได้อยู่ และอย่างนี้ยังตัดมาได้อยู่ครับมาที่ซาก้า ซาก้าจังหวะนี้มองอยู่ครับและไหลมาต่อจังหวะนี้บอลมาที่ดิโรเรนโซครับและมองช่องจังหวะนี้แทงขึ้นมาได้อยู่และจังหวะนี้โอเดกัดมาให้ที่มาร์ติเนลลี่ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้โหยังไม่จบครับยังไม่ได้แล้วบอลอยู่นี้ฮะทางด้านของเลวานนะตัดบอลได้ และเลวานเข้ามาแล้วครับจังหวะนี้เข้ากรอบมาแล้วก็จะตกมาลูกนี้ยิงโอ้โหแทเซเกนเซฟได้อีกแล้วครับผมโอ้โห บอลมาถึงทางด้านของลาฟินยาครับและลาฟินยาอยู่จับยาวได้อยู่ครับผมและได้เวลาสวนเลยครับบอลมาต่อให้ที่กาเบรียลมาร์ติเนลลี่มาร์ติเนลลี่ดึงแล้วตบเข้ากลางมาต่อให้ที่ทางด้านของเลวันดอฟสกี้เรียบร้อยครับผมโอเค วู้ฮู้ ยังได้อยู่เว้ยเลวันแฮตทริกเว้ย มาว่ะ โอ้โห pre-season กลายเป็นเดือดซะงั้น โอ้โหนี่ครับบอลจังหวะนี้ครับผมมาติเนลลี่ดึงมาตบมาต่อที่เลวานแล้วหลบมาต่อจังหวะนี้ซัดเสาแรกลูกนี้คมกริบเลยครับสวยงาม นี่ฮะแล้วต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับผมจังหวะนี้เลวานเหนื่อยมาก และเปลี่ยนตัวเลยครับผมเอาเลวานออกส่งกาเบรียลเชซุสเข้ามานะครับ แล้วเฟอร์รานตอเรสจังหวะนี้เอาไงครับผมโดนดึงอยู่นะแล้วคืนมาก่อนบอลไหลมาที่คริสเตนเซนครับ แล้วจังหวะนี้ตัดได้อยู่ครับและได้เวลาสวนแล้วอาร์เซนอลแล้วบอลแทงมาต่อจากนี้ครับบอลมาให้ที่นี่ของกาเบรียลเชซุสเรียบร้อยครับผมโอเค สี่ประตูต่อสามครับ เอาละต้องกดดันครับผมบอกเลยอาร์เซนอลต้องกดดันนะจังหวะนี้ถึงจะได้ประตู นี่ครับผมบอลอยู่ที่แทงมาแล้วดูว่าผมเชซุสวิ่ง sprint ขึ้นมาก่อนที่จะซัดขวามเสาไกลลูกนี้คมกริบครับ บอลมาที่หน้าของเดยองครับผมจังหวะนี้กุโดกันมาที่โรเมโอและโรเมโอจังหวะนี้คืนมาก่อนนะบอลมาที่หน้าของมาร์ติเนสและแทงมาต่อครับจังหวะนี้บอลมาที่กุโดกันและจังหวะนี้กุโดกันยิงไกลลูกนี้ก็โอ้โหแรมสเดลเซฟได้ครับสวยงามแล้วโอเดกาดดึงมาเลยฮะจังหวะนี้ก่อนจะลงมาบอลมาสวยให้ที่ดิโรเรนโซและมาต่อนี้บูโยซาก้าครับและซาก้าจังหวะนี้เอาไงครับผมตบมาต่อมาที่กาเบรียลเชซุสโอ้โหไม่ได้อู้และก็หมดเวลาครับผม โอ้โหอาร์เซนอลชนะบาร์เซโลนามาด้วยสกอร์ สี่สาม ครับโอ้โหรอดไปครับผมจังหวะนี้หนักเหมือนกันบอกเลย
Both sides had their moments.
และมาดูmatch fact ของเกมนี้นะครับผมครองบอลเท่ากันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิงทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะครับผมแต่ได้มา สี่ ลูกนะครับผม tackle ไปทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้งชนะไป สิบสี่ ครั้งนะครับฟอร์มก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่นะครับรู้สึกเหมือนว่าน่าจะต้องมีกองหลังแบบแน่นๆเข้ามาเพิ่มสักตัวแล้วมั้งเนี่ยถ้ายังไงคุณผู้ชมอยากเห็นกองหลังคนไหนก็คอมเมนต์กันทิ้งไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมยังไง part นี้ก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเพื่อ pre-season ที่เราจะได้นักเตะมาครบถ้วนนะครับก็เลยเอาเป็นนัดละเกมก่อนละกันครับผมก่อนที่ตลาดจะเปิดนะครับก็ part นี้ก็ถือว่าอัปเดตนักเตะเข้ามาได้ สองคนก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมทั้งเลวานทั้งดิโรเรนโซนะแต่ยังเหลือที่ว่ากองหลังมันยังมาขาดอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมในการเข้าบอลในการอะไรอย่างนี้นะครับมันเหมือนว่ายังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับยังไงก็คุณผู้ชมฮะคอมเมนต์นักเตะเพิ่มเติมกันไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับผมก่อนจะจากกันไปก็ผมฝากฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ